ทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ ภันเต พรหมา จะ โลกาธิปติ สัมปติ กัตอัญชลีอัน นาทิวรัง อายาจาทา สันติทัสสันตา ปาราชาคจาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปราชัง กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอน้อมคารวะแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เข้าสู่ห้วงขันธปรินิพพานไปนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า สิริโส พระมัสโด พระพุทธศาสนายุคกลาง นับจำเดิมเริ่มแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2569 ประวัติศาสตร์ปัจจุบันสมัย กุมภาพันธ์กมมาส โสรทินที่ 20 ตรงกับวันศุกร์ ณ วันนี้ ก็แลพระพุทธศาสนายุคกาลนับจำเดิมเริ่มแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันสาธุชนทั้งหลายจะพึงกำหนดจดจำด้วยประการฉะนี้ อิโต ปรัง สกัจจัง ธัมโม โสตัพโพ เบื้องหน้าต่อจากนี้ไป ใคร่ขอเชิญเจริญพรมวลหมู่พุทธบริษัททั้งหลาย อย่าได้เอาหูไปนา อย่าได้เอาตาไปไร่ จงตั้งใจสดับรับฟัง ในลำมหาชาติเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ 1000 พระคาถา ก่อนอื่นนั้น จะได้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าธรรมาสน์โน้น ท่านจะได้ชี้แจงแสดงซึ่งอานิสังสคุณบุญญาราศี เกี่ยวกับการทำบุญฟังธรรมมหาชาติเวสสันดรสันตรชาดก เพื่อเป็นการเพิ่มเติมสติปัญญาแก่ท่านทานาธิบดีเมธีชนทุกท่าน ให้เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้แจ้งเห็นจริงในการให้ทาน และบำเพ็ญบารมีสืบต่อไปโดยสัจจะเคารพคารวะในธรรมะ เป็นอันนี้เทอญ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง สักกัจจัง ธัมโม โสตัพโพติ ขอนอบน้อมต่อพระพุทธผู้เลิศล้ำ ขอนอบน้อมต่อพระธรรมผู้สูงส่ง ขอนอบน้อมต่อพระสงฆ์ผู้ประเสริฐก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ครับ ขอโอกาสองค์ธรรมกถึกทั้งสองรูปในวันนี้ เจริญสุข เจริญพร เจริญธรรม เจริญไมตรีบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย โอกาสนี้อนุญาตให้ท่านทั้งหลายเอามือลงได้ นั่งฟังโดยอาการสงบ ธรรมิกถาเบื้องหน้าต่อจากนี้ไปอาตมาภาพ จะได้น้อมนำเอาสัตตุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มาชี้แจงแสดงเป็นพระสัทธรรมเทศนา พอเป็นแนวทางแห่งการประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลา ในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันประชุมสโมสร ในวันนี้เพื่อที่จะได้บูชา เรียกว่าบุคคลที่ควรบูชา นั่นก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แต่ก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้ได้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรมาจนกว่า 500 ปี 500 ชาติ ก่อนที่จะได้สำเร็จโพธิญาณ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจึงมาบูชาพระเวสสันดร ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะทรงกำเนิดจุติลงมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ฉะนั้นการเทศน์มหาชาติหรือว่าการทำบุญในคราวครั้งนี้ ท่านทั้งหลายจึงถือว่าเป็นการบูชาบุคคลที่ควรบูชา ปรารภเหตุปรารภธรรม ด้วยระยะเวลาที่อาจจะน้อย ฉะนั้นก็ขอโอกาสกระชั้นชิดกระชับนิดนึงเนาะ ก็มีแต่พระหนุ่มมาเทศน์เนาะโยม เอาพระวัยรุ่นนี่ล่ะ มันจั่งแล้วไวเนาะ จัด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 คราวเดียว แต่ผู้เฒ่าสิฟังทันบ่เท่านั้นล่ะ ท่านก็ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อ ปรารภเหตุปรารภธรรม โยมมีมาตั้งแต่พุทธกาล ผู้ใดเป็นผู้เทศน์ผู้แรก ผู้ใดเป็นผู้พาเฮ็ด อานิสงส์มันได้จั่งใดแน่ และสิ่งประกอบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิครบ ปรารภเหตุเกิดจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงตรัสรู้แล้ว พระองค์ไม่ทรงเดินทางกลับมายังเมืองกบิลพัสดุ์ ไปเรื่อยๆ คุณโยมไปเทศน์ไปโปรดภายเวไนยสัตว์ทั้งหลาย จนพระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพระราชบิดา ได้มอบให้เสนาอามาตย์ทั้งหลาย ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ากลับมายังเมืองกบิลพัสดุ์ ไปรอบแรกก็บ่มีผู้ใดได้คืน มื้อคืนนี่ตี 1 ทักไปหาข่อย มนต์เทศน์วัดป่าเด้อ พะนะว่า ข่อยก็ย้านบ่ได้มา ข่อยก็รับทราบ หว่างตี 4 ย้านบ่ได้มานำเพิ่น ย้านเพิ่นมนต์ผู้อื่นก่อน เนี่ย มนต์ง่ายเด้ซุมื้อนี้ พระกาลุทายีอำมาตย์เพิ่นก็เลยบรรยายไป เมืองกบิลพัสดุ์ตอนนี้อุดมสมบูรณ์เด้ขะน้อย แมกไม้มากพันธุ์สายพันธุ์สามารถรับแขกรับคนได้หลาย ชาวบ้านก็นิยมสมพรพร้อมเพรียงเฮียงหน้าสามัคคีกัน พระองค์จึงทรงรู้ด้วยญาณวิถี ว่ากาลุทายีอำมาตย์จะนิมนต์พระองค์กลับเมืองกบิลพัสดุ์ จึงปรารภบอกว่าอีก 3 เดือน ตถาคตจะเดินทางไปยังเมืองกบิลพัสดุ์ ซั่นว่า หลังจากนั้นท่านจึงเดินทางไปวันละ 1 โยชน์ 1 โยชน์กับ 16 กิโลโยม 16 กิโล ธุดงค์ไป คือจั่งเฮาเห็นเป็นสายกันไปนี่ละธุดงค์ การเดินทางของพระองค์บ่ได้ไปผู้เดียวบัดนี้ บ่ได้ไปผู้เดียว เดินทางไปด้วย ไปพักอยู่บ้านใด ไปพักอยู่ตำบลใด พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมเทศนา สาวกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีคนศรัทธาขอบวชในบวรพระพุทธศาสนา การบวชบ่ได้ยากคือจั่งบ้านเฮาซุมื้อนี้เด้โยม บ่มีโต๊ะจีน บ่มีรถแห่เด้ สมัยพระพุทธเจ้า เพิ่นเว้าคำสั้นๆ ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด ส่ำนี้แหมเป็นพระแหม บ่ได้สอบสัมภาษณ์ยากเด้ ซุมื้อนี้คันไผสิบวช เฮ็ดจั่งใดยาย กองพิสูจน์หลักฐานพะนะ ยากไปอีก นี่ บัดนี้ผู้เดียวก็บวช จำนวนพระภิกษุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดินทางมายังเมืองกบิลพัสดุ์ ชาวเมืองกบิลพัสดุ์ยังถือวรรณะอยู่ วรรณะที่นี่ก็หมายถึงวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทร คันสิกราบจั่งซี้ ห้วย พระมันคือกันเบิดบาดนี้ จักไผเป็นไผ จักลูกไผเป็นไผ หัวโล้นห่มเหลืองคือกันหมด ย้านกราบถืกลูกจัณฑาล ย้านกราบถืกลูกที่มีวรรณะต่ำกว่าเจ้าของ บางคนก็บ่กราบ บางคนก็ไหว้แต่พระพุทธเจ้า บางคนก็บ่เชื่อว่า โอ้ย เด็กน้อยเกิดมื้อวานนี้มาให้ข้อยกราบ ข้อยบ่กราบหัวมันแล้ว พะนะ บางคนก็มือเขี่ยดิน บางคนก็นอนหลับ บางคนก็โสกัน พระองค์จึงทรงทราบโดยญาณวิถีว่าตอนนี้ ชาวเมืองกบิลพัสดุ์ยังไม่พร้อมที่จะฟังธรรม จึงทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นยมกปาฏิหาริย์ ยมกปาฏิหาริย์ก็คือการแสดงธรรมเป็นคู่ๆ การแสดงอิทธิฤทธิ์เป็นคู่ๆ เนรมิตร่างกายของตนเองนั้นให้มีสองร่าง อันมีอีหยังแน่ บ่ไล่สู่ฟังเด้อ มันหลาย มันสิเดิกเนาะ เอาอันนี้ละ หม่องมันสิได้นี่ละนะโยมเนาะ เนรมิตร่างตนเองให้มีสองร่าง ร่างหนึ่งให้นั่งสมาธิอยู่บนอาสน์สงฆ์ อีกร่างหนึ่งให้ลอยขึ้นไปบนฟ้าสูงเท่ากับต้นตาล ร่างที่ลอยอยู่บนนั้นเดินจงกรมแล้วใช้ฝ่าพระบาทสองข้างถูกันไปมา เว้าภาษาบ้านเฮาขอโทษเนาะ เอาตีนสีกันนั่นแหมอีแม่ สีแล้วบัดนี้โยม ลมก็พัดบาดเนี่ย ลมออกจากฝ่าพระบาทพระพุทธเจ้า พัดอีมาเลือดทืดเท่ามาหอบขี้ดินขี้ดอนใส่เหล่าประยุรญาติที่มารอต้อนรับ พอตะขี้ดินขี้ดอนลมมาแล้วบัดนี้ฝนก็สิตกโยม หลายคนก็หลายความคิดอีแม่ บางคนก็คิดว่าตกมาโลด มันฮ้อนมันอ้าวหลายมื้อแล้ว ตกลงมาในใส่ไข่มดแดงให้ได้หมู่ข่อยไปแหย่ในมื้ออื่นนี่มาจังหันหลวงพ่อ ผู้ลางคนก็ว่าอย่าตกลงมาเด้อ มันเปียกมันจืด ผู้ข้าเก็บสิ่งเก็บของบ่ทัน ฝนนี้ตกลงมามีเม็ดสีแดงดุจเม็ดทับทิม เม็ดทับทิมในที่นี้ก็คือหมากพีลาบ้านเฮาเด้อโยมเด้อ ตกลงมาแล้ว ไผอยากเปียกก็เปียก ไผบ่ปรารถนาอยากบ่เปียกก็บ่เปียก กลิ้งไปเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัว แล้วก็ซึมหายไปยังพื้นปฐพี เกิดอัศจรรย์ถามกันซะแล้วบัดนี้ ผู้ใหญ่ก็ถามเด็กน้อย เด็กน้อยก็ถามผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ถามผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็ถามนักปราชญ์ นักปราชญ์ก็บอกว่าให้ไปถามพระพุทธเจ้าเด้อ โอ้ย เกิดเมื่อวานนี่สิฮู้จักหยังน้อ พะนะว่า แต่ก็ยังไปถาม พระองค์จึงบอกว่าฝนนี้เคยตกลงมาแล้ว ตกลงมาห่าใหญ่กว่านี้อีก ตกลงมายังเมืองสีพี ในคราวครั้งที่เราเคยเสวยชาติเป็นเวสสันดร เหล่าประยุรญาติจึงนิมนต์พระพุทธเจ้าให้เทศน์พระเวสมาตะพุ้นละ ฉะนั้นคนที่ได้ฟังคนแรกก็คือเหล่าประยุรญาติ เพิ่นว่าการเทศน์พระเวสมันเทศน์ได้ยาก แบ่งเป็นกัณฑ์ได้ 13 กัณฑ์ แบ่งเป็นคาถาได้ 1,000 พระคาถา ให้เหล่าประยุรญาติแต่งเคียงห้อยเคียงพันมาเป็นค่าย ฉะนั้นผู้ใดสิได้ฟังเทศน์ก็จั่งพากันแต่งเคียงห้อยเคียงพัน เทียนก็มีพันเล่ม ข้าวก็มีพันก้อน จั่งซี้เป็นคาถาเป็นค่ายเทศน์ในการบูชาการเทศน์พระเวสสันดร เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน เหตุที่ว่าพระองค์ทรงแสดง เพราะว่าเทศน์ให้พี่น้องฟัง เฮาก็อยากเป็นพี่น้องกับพระพุทธเจ้าคือกันโยม เราจึงได้มาร่วมกันบูชาการเทศน์พระเวสสันดร อานิสงส์มีหยังบาดนี้ เป็นการเทศน์เดียว เทศน์อื่นๆ เอาธรรมาสน์มาตั้งก็เทศน์ได้ หาลางบ้านไปยาย หมู่ข่อยบ่ได้นั่งธรรมาสน์เด้ นั่งอาสน์สงฆ์ เรียงกันคือหมอลำหมู่นี่ล่ะ บ่ฮอดบ่เห็นหน้ากัน ใช้วิจารณญาณกะว่าเอาเด้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเทศน์พระเวสจะต้องมีการเฮ็ดน้ำมนต์ไปนำ เรียกว่าน้ำมนต์คาถาพัน นี่ดังพระเดชพระคุณอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดอยู่นี้ จุดไปเรื่อยๆ เทศน์ไปเรื่อยๆ จุดไปเรื่อยๆ เรียกว่าน้ำมนต์คาถาพัน อานิสงส์บัดนี้เฮาสิได้อีหยัง มีกล่าวไว้ในมาลายสูตร กล่าวว่าบุคคลใดใครคนหนึ่ง ได้ตั้งใจสดับรับฟังเทศน์มหาชาติ 13 กัณฑ์พันพระคาถาด้วยความตั้งใจ จะมีอานิสงส์ไปเกิดพบกับพระศรีอริยเมตไตร เฮาสิได้ไปเกิดในทันศาสนาของพระศรีอาน ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ 5 ที่จะอุบัติลงมา นี่ล่ะ เฮาสิได้ไปเกิดเป็นพี่เป็นน้องกับพระพุทธเจ้า โดยการตั้งใจฟังเทศน์ 13 กัณฑ์พันพระคาถา คันมันบินไปเด้ บัดนี้คันบ่ฮอดหั้นเด้ เพิ่นว่าเทศน์พระเวสแล้วแล้ว โยมผู้มาฟังเทศน์ก็ดี จะปิดทางอบาย เว้าง่ายๆ ก็คือสิบ่ตกนรก จบกัณฑ์หนึ่งก็ปิดไปขุมหนึ่ง จบกัณฑ์หนึ่งก็ปิดไปขุมหนึ่ง ปีนี้ได้ 13 กัณฑ์ จบปิด 13 ขุมโยม นี่ล่ะ ฉะนั้น ผู้ใดฟังเทศน์จบเนี่ยก็คือจะไม่ตกนรก นี่เพิ่นว่าเป็นบุญใหญ่ ฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าอาวาส คณะพระภิกษุสามเณรภายในอาวาสนี้ ก็ประกอบกับท่านผู้เป็นประธาน คณะเจ้าภาพ แขกผู้มีเกียรติสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกันตั้งจิตตั้งใจสร้างเมตตาธรรม ขันติธรรม บารมีธรรมให้เกิดขึ้น ก็ขอให้เมตตาธรรม ขันติธรรม บารมีธรรมนั้น จงย้อนไปเกิดในจิตในใจของท่านทั้งหลายให้กลายเป็นบารมีที่ปกคลุมต่อไป รัตนัตตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตตยเตชะสา ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย กตปุญญานุภาเวนะ อำนาจแห่งคุณงามความดี บุญญาบารมีที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมกระทำมา จงเป็นคารวะปัจจัย เอื้ออำนวยหนุนส่งถึงบิดามารดา ตลอดถึงปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่รู้อยู่แล้วจงมาอนุโมทนา ถ้าหากยังไม่รู้ เทวดาเหล่าใดได้เห็นได้ยินอยู่ มีทิพยอำนาจหูทิพย์ตาทิพย์ จงนำข่าวสารอันเป็นมงคลนี้ไปบอกแก่ญาติเหล่านั้น ให้มาอนุโมทนาสาธุการ มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ มีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายไซร้ บุญญาบารมีนี้จงย้อนกลับมาตรึงสู่จิตใจของท่านทั้งหลาย ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ด้วยอารยจารธรรม หายเคราะห์ หายโศก หายโรค หายภัย ธรรมะอันประเสริฐ จงปักแน่นตรึงอยู่ในจิตใจของท่านทั้งหลาย อย่าได้งอดแงดคลอนแคลน ให้มีแต่ความสะอาด สว่าง สงบ พบเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์และสดใส เสกชีวิตของท่านให้เจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูโชติช่วงดังดวงไฟ ส่องวิถีชีวิตไปให้ถึงซึ่งความดับลงแห่งความทุกข์ อันปัญหาในชีวิต ปัญหาในครอบครัว ปัญหาในหัวใจ ให้หมดไปสิ้นไปโดยถ้วนทั่วทุกท่านทุกคนเทอญ มุย เอาของมานำอยู่เนาะโยม ตีเอาก็ได้ ทุติยังวรธรรมเทสนัง วาระสองของการเทศน์ ธรรมดาเทศน์ตั้งแต่สอง สัมพุทธเจ้า สาม อีกชื่อหนึ่งก็คือเทศน์หกกษัตริย์ มื้อนี้เทศน์หกกษัตริย์ แต่ว่ามีสามองค์ เฮาสิบ่ได้พละสองไข่ติครูบามื้อนี้ หารกันให้มันลงโตเด้อเฮา หลวงพ่อเพิ่นใส่ไว้ละละเนาะ ยายเนาะ ดังนั้นอาตมาภาพจะได้สมมุติให้พระคุณเจ้าทั้งสองรูป ด้วยบทบาทพระคาถาว่า ปรโต ธัมมสาสเน นิสสินัง สมนามิ มอบถวายพระเดชพระคุณอาจารย์ พระครูสุตตรัตนวาที องค์นั่งตรงกลางนี่แม่ออกกสิคุณนา แล้วเพิ่นมาแต่มื้อวาน เป็นองค์หลักเสียงเอก อาจารย์พระครูสุตตรัตนวาที รองเจ้าคณะอำเภอปากชมพุ้นเด้ยาย ได้พระผู้ใหญ่พุ้นเด้มาเทศน์ให้ฟัง แล้วก็ว่าที่ด็อกเตอร์ อันนี้ว่าที่ก็ยังส่ำนี้ คันเป็นด็อกเตอร์นี่สิเอาอยู่บ่ อีกเรื่องหนึ่งเนาะ มอบถวายพระเดชพระคุณอาจารย์ในหน้าที่ของพระเอก เป็นเจ้าของเรื่อง เทศน์ในหน้าที่ขององค์พงเพศเวสสันดร ผู้จากนครไปแรมไพรนะครับ ผมยับไปอีกธรรมาสน์หนึ่ง องค์อาจารย์พระมหาสุวัฒนปัญญา อันองค์นี้เจ้าคณะตำบลบาดเนี่ย องค์นี้เจ้าคณะรองอำเภอ องค์นั้นเจ้าคณะตำบลแม่นบ่ แม่นเด้เนาะ ติ คันบ่ถืกกะสะกิดแน่เด้อ มันเดิกแล้ว มันบ่เห็นหุง มอบถวายอาจารย์ในหน้าที่ของพราหมณ์เนาะ เป็นพราหมณ์นะครับผม องค์พราหมณ์กับองค์จ่อยๆ จังซี่ล่ะ ยาย เทียนซอยกันเด้อ ขุนซอยกันให้พี่ส่ำหมู่ เป็นพราหมณ์ เป็นพระอินทร์ แล้วก็หน้าที่อื่นๆ ซอยประคับประคองกันไปจะบ่ครบ 13 กัณฑ์นะครับผม สยเมวหัง อัตตานัง สมติชามิ เมื่อสมมุติพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้ว จะได้มาสมมุติให้ตัวของอาตมาภาพเอง ผู้ปัญญาหน่อยถอยปัญญาลง ปลงปัญญาไว้ ดังที่กล่าวไปในเบื้องต้นละโยม เพิ่นมนต์มื้อคืนนี่ตี 1 ไผสิมาถ่าเอางานเทศน์ตี 1 ย้านบ่ได้มา เขาก็รับทราบปับแปบโลด มันบ่ครบสามองค์ซั่นเด้ ก็เลยคิดฮอดพะนะว่า ข้อยก็ย้านบ่ได้มา ข้อยก็รับทันทีคือกัน มานั่งให้มันครบสามองค์ซื่อๆ คันเสียงบ่ดีก็นำให้อาจารย์พระครูเพิ่นเด้อ มื้อนี้ก็เทศน์ฟังเอาบุญเด้อโยมเด้อ ในฐานะที่เป็นผู้แบ่งให้หมู่ สิรับตำแหน่งแสดงนางเอกซั่นแล้วบาดนี้นะ เป็นพระนางมัทรี เท่านั้นมัทรีเฒ่าส่ำได้ปีนี้ก็ได้ เฒ่ากว่าหมู่ อดสาฟังเอาเด้ออีแม่เด้อ สิออกแข้วโบได้บ่ เอา ฉะนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจ ตัสมาสาธโว เมื่อญาติโยมเข้าใจกันดีแล้ว ก็จะได้เข้าสู่วาระของการแสดงพระสัทธรรมเทศนาในตอนนี้ ดำเนินในกัณฑ์ที่ 1 ก็คือกัณฑ์ทศพร ประดับประดาด้วยพระคาถา 19 พระคาถา อานิสงส์บาดเนี่ย ผู้ใดได้ฟังกัณฑ์ทศพร ผู้ใดได้กินได้ทานในกัณฑ์ทศพร อานิสงส์เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็สิได้ที่หนึ่งนะ เป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ไม่เป็นสองรองใคร รางวัลที่หนึ่งก็สิอยู่ในนี่ละ ในป่านี่ละ บ่ของโยมก็ของพระละมื้อนี้ <laughs> เอา ตั้งจิตตั้งใจจุดเทียนบูชากัน เอสา จันทจุนเนนะ ตุมเห สุเมตตา ตุมหา ทิฏฐสะ พุทธัสสะ มาตา เหตุสัง อนาคเตงติ อตีเต กาเล ในอดีตกาลช้านานครัน พระจอมธรรมวิปัสสี บังเกิดมีในโลกา นคราเมืองหนึ่งชื่อพันธุวดี มีพระราชาชื่อพันธุมราช มีสองนาฏราชบุตรีครองบุรีเป็นสง่า ชาวเมืองขึ้นเขาส่งมาซึ่งแก่นจันทน์กับสุวรรณดอกไม้ทองของบูชา พันธุมราชมอบให้นาฏสองบุตรีไปบูชาวิปัสสีพระพุทธเจ้า คนพี่เล่าปรารถนาเป็นมารดาของพระโค ส่วนคนเล็กตั้งมโนปรารถนา ของให้ลายบุปผาเกิดที่อุระอย่าให้สูญ ครั้นสิ้นมูลปณิธิก็หนีไปได้นานครัน คนเล็กเกิดทันศาสนาพระกัสสปะ ได้ฟังจบภัทราอนุโมทนาลายลักษณะปรากฏอยู่ ซึ่งอุรธาราชกุมารี ส่วนคนพี่ไม่ได้ดีถึงเพียงนั้น เรียกตามชั้นสุธรรมมาในพระยากิงกิสราช เมื่อสิ้นชาติสุธรรมาได้ไปเกิดบนชั้นฟ้าเป็นภริยาของพระอินทร์ พระมุนินทร์ทรงนามให้เรียกไว้ว่า ผุสดีกัลยาณีอันสูงศักดิ์อมรินทร์รักเหมือนนยเนตรอยู่เขตดาวดึงส์ถึงช้านาน เมื่อสิ้นกาลก็เกิดบุพนิมิตเหตุแก่เยาวมานผุสดี พระนางจึงต้องเกิดบุพนิมิตเหตุองค์มเหสีอมรินทร์อินทาธิราช ก็รู้สังวาสในคดี จึงตรัสสั่งแก่พระนางผุสดี ให้จุติจากสวรรค์ผันลงสู่มนุษยโลกก็มี ณ กาละครั้งนั้น
สกโกเทวราชาปัญจบุพนิมิตตังอายาสีติ บัดนี้อาตมาภาพผู้ได้รับแล้ว ซึ่งยาจนกรรมคำสมมุติสมัญญาฉันทานุมัติ อย่างพระเดชพระคุณเจ้าธรรมาสน์โน้น ให้ได้รับแสดงในตำแหน่งหน้าที่ขององค์อมรินทร์อินทาธิราช บัดนี้หน้าที่นั้นได้ดำเนินมาถึงตัวอาตมาภาพแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะได้ดำเนินบุพประโยคของตนสืบต่อไปดังเนื้อในใจความว่า อตีเตกาเล ในอดีตกาลนานครั้งนั้น สมเด็จอมรินทร์อินทาธิราช ผู้เป็นจอมปราชญ์ในเมืองแมนแดนสวรรค์ นับตั้งแต่พระนางผุสดี ได้เอาตนมาเกิดในสวรรค์เป็นเอกอัครมเหสีของพระองค์ ก็เป็นเวลาที่ช้านานอยู่ด้วยกันมาด้วยความผาสุก เอกเทวสัง ครั้นอยู่มา ณ วันหนึ่ง พระองค์ได้ทรงรู้ทราบบุพนิมิตเหตุของพระนางเธอว่า จะต้องจุติลงไปเกิดในเมืองมนุษย์โลก ครั้นจะเตือนต่อหน้าก็กลัวพระน้องนางจะตกใจ จึงชวนพระน้องนางเธอไปทักพักยังสวนนันทวโนทยาน พระเยาวมานก็ทรงบรรทมในแท่นทิพย์อมรินทร์อินทาธิราช ก็ทรงบรรทมเคียงข้าง เมื่อพระนางตื่น จึงยกจิตอันสมควรมากล่าวกับพระน้องนางเธอว่า ผุสดีน้องอย่าเผลอประมาทนักด้วยความรักที่มีต่อเสน่หา เดี๋ยวนี้บุญกุศลที่เจ้าสร้างมาหมดแล้วหนา จะอย่ามัวเมานั่งเศร้าใจ เจ้าจะไกลเมืองสวรรค์วันนี้แล้ว พระน้องแก้วมีสิ่งใดจะประสงค์ขอมาเถิด พี่จะให้ตามจำนง ขอบรรจงออกโอษฐ์ที พี่ขอเตือนนะผุสดีก็มี ณ กาละครั้งนั้น
สาผุสดี ฝ่ายว่าผุสดีฟังวจีสามีตรัสเกิดอึดอัดในหทัยใจกังขา จึงทูลถามตามคำเตือนพระสดาญาตินี้ว่านางสิหมดบุญจากเมืองแม่นแดนสวรรค์ว่าแม่พระเจ้าค่ะ
แม่นละหล่าเอ้ย คือว่าบุญเจ้าที่ได้เฮ็ดมานำพี่นี่เบิดแล้ว จะได้ต้องลงไปสร้างยังเมืองมนุษย์โลก เจ้าบ่สังเกตเบิ่งหรือว่าสองมื้อสามมื้อมานี่อาการมันเป็นจั่งใด ร่างกายเจ้าของเบิ่งแยงเงาเจ้าของ ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของบ่
อันส่องก็บ่เห็นดอกพระเจ้าพี่ สปอตไลท์มันแฮงโพด ผู้ข้าบ่เห็นหุงปานใด
บ่เห็นหุง
พระเจ้าข้า บอกแหน่ บอกนางแหน่
มันเฒ่าแล้ว
โอ้ มันบ่ทันได้แล้ว มื้ออื่นสิเฒ่ากว่านี้อยู่
ติ
แม่น
คือจั่งซี้ล่ะเอ้ย สองมื้อสามมื้อมานี่ พี่กะซอมเบิ่งเจ้าหลายมื้อแล้วล่ะ บุพนิมิตเหตุห้าประการเกิดแก่เทพยดาองค์ใด เทพยดาองค์นั้นเป็นอันว่าจะต้องตายมับเบิด ต้องลงไปเกิดอย่างสถานเดียว คันแม่นคนก็พอได้เอาไปผีป่าช้าแล้ว พอได้จูดได้จี่กันแล้ว
บ่มีโอกาสได้แก้ตัวนี่ บ่มี มับพะนะว่า คือจั่งสิบ่พ้อกันอีกแท้เสด็จพี่
บ่แม่นดอกหล่าเอ้ย บุพนิมิตเหตุห้าประการนี่เมื่อคืนนี่สังเกตเบิ่งว่าบรรทมหม่องที่นอนเจ้าของน่ะมันแข็งบ่
มีหยังแน่ พระเจ้าค่ะ นั่นหนึ่ง ที่นอนมันแข็งมันกระด้าง
เมื่อคืนนี่